สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพามารู้จักกับ ดอกไม้แสนน่ารักนะคะ ชื่อว่าอเมริกันบิวตี้หรือชมพูบิวตี้ เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแอฟริกาค่ะ อยู่ในวงอะคานทาเซอี ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มคือมีกิ่งเล็กๆ สามารถที่จะยืดได้ยาว 1-2 เมตร หรือว่ามีซุ้มให้นะคะ ก็จะสูงไปเรื่อยๆค่ะ แต่ต้องจัดแต่งให้เป็นรั้ว หรือจัดให้เป็นระเบียบพาขึ้นซุ้มนะคะ ต้องช่วยเขาค่ะ ลำต้นจะตรงแล้วก็เปลือกก็จะเป็นสีเขียว แข็ง ส่วนของใบก็จะเป็นใบเดี่ยวนะคะ เรียงสลับตั้งฉากกันไป รูปไข่ปลายแหลม โคนจะสอบขอบเรียบ สีจะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ กว้างประมาณ 2-3 เซนติเมตร ยาวก็ประมาณ 3-5 เซนติเมตรค่ะ ดอกจะออกอยู่ที่ปลายกิ่งนะคะ เป็นลักษณะแบบช่อเชิงหลั่น สีชมพูหวาน กลีบเลี้ยงจะเป็นสีเขียวอ่อน โคนกลีบดอกจะเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายก็จะแยกเป็น 5 แฉก ซีกบน 3 แฉก ซีกล่างอีก 2 แฉก โคนกลีบก็จะเป็นจุดสีชมพูประ เข้ม มีทั้งหมด 5 กลีบดอก แล้วก็เกสรตัวผู้ 2 เกสรตัวเมียอีก 1 เกสรชิดติดกับกลีบดอกซีกล่างนะคะ สามารถขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดหรือว่าปักชำได้ค่ะ ชอบดินร่วนปนทรายต้องการน้ำมาก ชอบแดดจัด ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเดือนละครั้งก็พอค่ะ ก็จะออกดอกให้ชมตลอดทั้งปีนะคะ ประโยชน์ในการปลูกก็เป็นไม้ประดับ ประจำบ้านประจำสวนนำมาปักแจกันได้ รับประทานได้นะคะ ก็ตกแต่งจานอาหารโปรดนะคะ ใครที่สนใจก็ลองหามาปลูกกันดูค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอให้มีความสุขในการทำงานสดชื่นทั้งวันค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ